ไปแวะซื้อของแล้วเรียบร้อยก็เอาหม้อแกงเผือกนะคะ กับแอปเปิลดองแม่น้อยมาให้เพิ่นซิม เอามาให้ซิมนิดหน่อยแอปเปิลดองเหลือบ่น้อยเออบ่หลาย แต่ว่าอันหม้อแกงน่ะเอามาให้ผู้ละชิ้นค่ะ อยู่กันสองคนผัวเมียคือกันละบ้านหลังนี้ ตายาย Tror vad de ju äh, här inte åka någonstans. Kanske gå och handla. อยู่บ่น้องเจ้าเขาสิไปซื้อของ เออเออเอออยู่หรือเปล่าไม่อยู่ก็จะได้วางไว้แล้วก็โทรมาบอกนะคะ เอ้ยลม ลมเอ้ยลม บ่อยู่ไปซื้อของ เอาวางไว้หน้าประตู De åker bara, jag tror det kanske går handla mat. เอาไว้นี่ล่ะ ไปเอาถุงมาแล้ว เมื่อกี้สิเอามันไม่มีถุง ไปเอาถุงมาจากบ้านลูกชายก่อน ค่อยก็จะบอกว่าเอาสีเขียวให้ค่อยหลายๆ ค่อยบ่อยากได้สีม่วง สีเขียวมันแซ่บ นี่แปะเก็บเองเลยมื้อนี้ น้องบ่อยู่ จริงใบอันนั้นแม่น้อยเอาไปผัดมันสิคือคะน้าเลยเด้ แต่ว่าบ้านนี่เขากินหัวมัน เขาบ่กินใบมัน นั่นน่ะไปผัดน่ะแบบเดียวกันเลยกับคะน้าบ้านเฮา อู้ หนาว ลม เสียงลมว่อยๆเห็นบ่คุณ เรามาลักของเขา เรามาลักของเขา เพิ่นให้มาเอาให้กินซอยให้หมด อย่างอีกแปลงหนึ่งทางพู้นยังปลูกใหม่อยู่ โอ้โบรซะ เออเออเออตกใส่หัว แกะเสือกออกหมดผัดบ่อนจับไว้ กระเรินกระเริน สวยงามตามท้องเรื่อง แครอทด้วยนะ มีแต่แครอทนั่นนะ บ้านได้เก็บ เอาต้นเขาเลยเนาะประตูนี่ เอ็นทิน อีกงนหนึ่ง แม่น้อยกินมือเดียวกับมือละสีเขียว แม่น้อยมักสีเขียว สีนี่มันบางโพดไหมคือจังเขาบ่ได้กินนี่ <laughs> มันบาง สีเขียวอันแม่น้อยมัก บรอ บรอบรอบรอ อันนี้ก็แอปเปิล ใส่ถุงเข้าไป เสร็จ เรียบร้อย มัดให้เขาคืน ไปใส่รถก่อนพี่น้อง แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ กิจวัตรประจำวันออกจากบ้านมือนึงบ่ได้มีหยังมากมายค่ะ ญาติพี่น้องก็บ่มีหลาย มีอยู่เท่านี้ หมุนกันไปหมุนกันมาอยู่พอส่ำนี้นะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ